ก็มีเหตุการณ์ที่จังหวัดสมุทรปราการเขาบอกว่า หนุ่มชาวเมียนมาเนี่ยทำตัวกร่างนะครับ เดินไปตบหัวลูกค้าหญิงที่กำลังยืนเลือกซื้อทุเรียนอยู่ริมถนน ชาวบ้านก็เลยแจ้งให้ตำรวจเนี่ยมาจับตัวไปนะครับ โดยประมาณหัวค่ำเมื่อคืนนี้ครับได้รับแจ้งเหตุนะครับบอกว่าที่บริเวณหน้าร้านขายทุเรียน ริมถนนศรีนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ มีชาวบ้านช่วยกันควบคุมตัวชายชาวเมียนมาอายุประมาณ 30 ปี อยู่ในอาการเมาเหล้านะฮะพูดจาไม่รู้เรื่อง มีการทำร้ายร่างกายลูกค้าทุเรียนนะฮะมีคนเจ็บชื่อนายธนัทแจ่มจำรัดอายุ 59 ปี เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยได้พยายามเข้ามาห้ามเหตุการณ์แต่ถูกหนุ่มเมียนมาจับร่างเหวี่ยงจนล้มได้รับบาดเจ็บ มีแผลที่หัวเข่านายธนัทพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเล่าให้ฟังบอกว่าคนก่อเหตุ มาเมาอาละวาดอยู่หน้าร้านทุเรียน แถมยังไปตบหัวลูกค้าหญิงที่กำลังเลือกซื้อทุเรียน ตัวเองก็เลยเข้าไปพูดคุยให้เขาสงบลงแต่ถูกอีกฝ่ายเนี่ยจับตัวเหวี่ยงจนล้มนะครับ ขณะที่ลูกจ้างร้านขายทุเรียนชื่อว่านายดงได้เล่าให้ฟังบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเมา เดินถอดเสื้อเข้ามาที่ร้านแล้วก็มาตบหัวลูกค้าหญิงที่กำลังเลือกซื้อทุเรียนอยู่ แถมยังเอาทุเรียนเนี่ยทุ่มปาลงพื้น เขาก็พยายามจะไล่ให้ไปที่อื่นนะฮะจากนั้นก็มีลุงที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเข้ามาห้ามปราม ก็ยังโดนเมียนมาคนนี้ก่อเหตุนะฮะเอาตัวเนี่ยเหวี่ยงจนกระทั่งล้มลงไป นี่ชาวบ้านก็เลยช่วยกันจับตัวไว้แล้วก็แจ้งตำรวจมารับตัวไปนะครับ
ครับ
อยู่ในสภาพนี้ฮะเมาฮะ เอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ
การสร้างความเกลียดชัง นะไม่ใช่แค่ต่อคนต่างชาตินะ ต่อคนไทยด้วยกันนะคิดต่างปุ๊บเกลียดชังแล้วจะมาล้มล้างนู่นล้มล้างนี่ คุณไม่เคยเปิดใจกว้างบ้างเหรอคนเรามันคิดต่างกันได้เรามัวแต่มองว่าเขาเป็นคนต่างชาติเขาเหมือนกับเขาเป็นปีศาจร้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เขาก็คนเหมือนเรา เวลาเรากดคนอื่นต่ำเนี่ยเพื่อให้เรารู้สึกว่าตัวเราเองสูงกว่า สมมุติวันนี้เราประกาศเลยนะเอาแบบโอ้โหรัฐบาลเข้มแข็งมากนะประกาศ ไล่ออกภายใน30วัน หูขอโทษนะ ชิบหายแน่นอนนะลูกจ้างหายหมดนะฮะแล้วยัง คนงานก่อสร้าง โอ้โหแล้วผมเคยเจอคนงานพม่าที่เป็นช่างฝีมือช่างปูนช่างไม้สารพัดช่างเนี่ย นะและที่สร้างคอนโดกันเยอะแยะนี่ผมชวนเลยแรงงานพม่าเยอะมาก ชิบหายนะครับโลกเราไปไกลขนาดที่ว่าสิทธิมนุษยชนซึ่งประเทศไทยรัฐบาลไทยยอมรับแล้วเราจะพูดแค่ว่าฉันบอกว่ายอมรับแต่ในทางปฏิบัติฉันไม่ทำผมคิดว่ามันไม่ได้ คนไทยเราไม่ทำงานในประเภทแบบ เงินน้อยๆพวกนี้นะหรืออย่างที่สมัยก่อนเขาเรียกแรงงาน 3D ใช่ไหม ก็คือว่า สกปรกอันตรายอะไรต่างๆเนี่ยที่บอกไม่มีใครทำคนงานไทยไม่ทำ